เอาแล้วไง
อ๋อยิงชุบแล้วฮะ
คู่นี้แหละ
เริ่มได้แล้วเหรอคะ
พร้อมแล้วเริ่มเลยเล่นให้กระชับขึ้นหน่อยเนาะ เสียงให้ดังด้วย
โอ้ยจะทันไหมเนี่ย
พี่คะพี่คะพี่คะ
รถก็ต้องไปคืน
พี่คะ
โอ้
ไม่ต้องพูดทุกอย่าง
พี่คะ
ให้เรื่องเป็นตัวเล่า
ตามรถคันนั้นไปค่ะ คันนั้นนะคะแป๊บนึงนะพี่ยังไม่ถามนะ ฮัลโหลฮัลโหลเฮ้ยแกตอนนี้ฉันอยู่บนแท็กซี่อะ ทะเบียนท8219แกอยู่ข้างหลังฉันเหรอตอนนี้ พี่ทะเบียนรถอะไรอะ
6 6
ไม่รถเราอะ
4 1 4 1 3
ทอสีเหลืองสีอะไร สีแดงป่ะใช่ป่ะ
สีเขียว
รถพี่อะ
เหลืองสีเขียวเหลืองโอ้โหแท็กซี่สีอะไรนะต้องเขียวเหลืองดิ
อ๋อ เหลืองเขียวเหลืองเขียว ไหนวะ อยู่ข้างหลังเหรอ อ๋อ เห็นใช่ป่ะตอนนี้ฉันกำลังตามแล้วไม่หลุดไม่หลุดโอเคเดี๋ยวโทรไปใหม่ ทีนี้นะพี่ตามรถคันนั้นไปก่อนคือแบบว่าจริงๆแล้วเขาเป็นแบบนักร้องเกาหลีอะแล้วคือแบบหนูกำลังตามเขาอยู่แต่คือหนูก็ไม่รู้ว่าเขาไปไหนอะพี่ช่วยตามไปก่อนนะ แบบ
บ้าอะไรเกาหลีขนาดนั้น
คือแบบพี่เขาแบบนานๆทีมาเมืองไทยแบบ3 ปีครั้งหนึ่งอะแล้วเนี่ยพรุ่งนี้มันคอนเสิร์ตเขาตอนนี้เขาเพิ่งไปซ้อมคอนเสิร์ตเสร็จมาแล้วเขากำลังจะไปกินข้าวแต่แบบก็ไม่รู้ว่าเขาไปไหนเขาไม่มีตารางงานไงแต่ว่านั่นเนี่ยพี่ไปหนีรุ่น
โอ้พี่ก็หล่อเหมือนเกาหลีเหมือนกันไม่มองพี่บ้างเหรอ
พี่คะคือแบบ หนูชอบมากเลยอะแต่แบบเพื่อนหนูตามมาไม่ทันแป๊บนึงนะ แถวนี้แถวไหนอะทองหล่อใช่ปะพี่ทองหล่อทองหล่อ
สุขุมวิท
สุขุมวิทเหรอ
รู้ทางเนี่ยคนกรุงเทพเนี่ย
กินข้าวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันจะมีซอยเกาหลีสุขุมวิท12อะที่มีร้านอาหารเกาหลีเยอะมากเลยแต่ว่าเขาจะไปกินร้านไหนอะ เฮ้ยอ๋อ ไม่เข้าร้านนั้นเหรองั้น สงสัยจะเป็น พี่เรา ไปเลี้ยวตรงนู้นร้านนั้นชัวร์ๆถ้าไม่ลงร้านนี้นะแปลว่าไม่กินละ ทางนั้นอะทางนั้นอะ นั้นหนึ่งนะ
เอาอะไรรถข้างหน้ามาหาไปไหนแล้ว
อ้าวบอกว่าให้ตามดีๆเดี๋ยวนี้
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่ไงใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ตามไปก่อน อย่าให้หลุดนะพี่คือแบบพี่เข้าใจใช่ป่ะถ้าเกิดมันหลุดมันตามไม่ได้เลยไงแล้วตอนนี้เพื่อนหนูแบบอยู่ข้างหลังมันตามมาไม่ทันไงแป๊บนึงนะ
โหแล้วไปจี้เขาเหรอเขาหาว่าเราไปปล้นเขาอ่ะเนี่ย
โอ้ไม่เป็นไรหรอกเขาเข้าใจแบบตามระวังเกาหลีเขาเป็นอย่างนี้กันทั้งนั้นแหละคือจริงๆแล้วอะหนูว่าขับรถเป็นนะ
และคันข้างๆมันใช่หรือเปล่าเนี่ยโอ้โหตามพวกเราเนี่ย
คันข้างๆหนูตามเหมือนกันนั่นแหละเอาไปด้วยกันเดี๋ยวเขาจอดที่ไหนเขาก็ลงที่นั่นกันหมดนั่นแหละ คือจริงๆแล้วว่าหนูก็ขับรถเป็นนะพี่แต่ว่าเวลาขับรถอ่ะมันแบบจอดแล้วมันต้องไปหาที่จอดรถไงมันลงทิ้งรถไม่ได้ใช่ปะ
พี่รู้ว่าน้องตื่นเต้นน้องขยับไปหน่อยพี่ขับไม่ถนัด
ตื่นเต้นมาก อ้าว ไม่จอดอ่ะพี่แป๊บนึง ไม่กินข้าวงั้นก็ไปนวดไปนวดเขาต้องนวดแน่ๆเลยนักร้องเกาหลีซ้อมเสร็จแป๊บนึงนะพี่ตามไปก่อนนะอย่าหลุดเลยนะเนี่ยคันนี้นะ
โอ้ ไฟแดงสักที เหนื่อย
เฮ้ยเหรอแกมันไม่กินข้าวอ่ะ สงสัยจะไปนวดป่ะ ใช่ไหม เออเพราะว่าซ้อมคอนเสิร์ตเสร็จเหนื่อยๆก็ต้องนวดนวดแล้วก็กลับไปนอนที่โรงแรมเออก็นอนสบายพอดีพรุ่งนี้ก็เล่นคอนเสิร์ตเออฉันว่าใช่
ไอ้พวกนี้มันก็บ้าเนาะเกาหลีเนี่ย
แต่ว่าตอนนี้แป๊บนึงนะ คือแบบ
ข้างๆโอ้โห
ฉันก็ไม่แน่ใจว่ามันจะไปไหนต่ออ่ะ
เยอะเลย
แต่ว่าถ้าต่อจากนี้ก็ อ๋อทางนี้มีร้านนวดเฮลแลนด์เฮลแลนด์เออใช่ใช่ใช่ เออ
ไอ้เกาหลีเหมือนกันมองบ้างก็ได้นะไม่ต้องไปตามมัน
ลองโทรไปไหมแกเอางี้แกมีเบอร์ปะเดี๋ยวฉันจำเดี๋ยวฉันดูเบอร์ร้านแป๊บนึง ฮัลโหล เออ026852320เออแกลองโทรไปถามเขาดูว่ามี จองไว้ไหม ถ้ามีจองไว้ก็ใช่ แกก็รีบไปเลยนะแล้วเดี๋ยวฉันตามไปโอเคปะตอนนี้ฉันตามอยู่โอเคโอเค ไงต่อพี่
ก็ตามอยู่เนี่ย ต้องมีค่าตามเท่านั้นเหนื่อยมันขับเร็วเหลือเกิน
โอ๊ยพี่ก็ขับปกตินั่นแหละพี่จะมาค่าตามอะไรหรอก
เล็กข้างๆไอ้ข้างสองข้างนี้ก็ตามเหมือนกันเนี่ยโอ้โหเบียด
พี่ก็ต้องระวังนิดนึงนะมันเบียดอะ แป๊บนึงนะ
ถ้าทางน้องจะตื่นเต้นมากนะ
เออเลี้ยวแล้ว หนูว่าใช่ว่ะพี่
ตื่นเต้นน้องใจเย็นๆยังไงพี่ก็ตามทัน น้องจ่ายเพิ่ม2 เท่านะพี่เหนื่อย
เฮ้ยพี่จะทำอย่างนี้ไม่ได้อะพี่ต้องคิดราคาปกติดิพี่อย่ามาเอาเงินเด็กมันไม่ใช่เรื่องป่ะ เดี๋ยวนะ เลี้ยวจริงๆด้วยอะ เห็นป่ะ ไปหน้าร้านเลยพี่เห็นหน้าร้านใช่ป่ะแล้วพี่จอดแล้วหนูลงตอนนั้นแล้วโอเคป่ะ
แล้วมันใกล้จะถึงยังเนี่ยไอ้ที่น้องไอ้เกาหลีมันจะไปเนี่ย
ก็นี่ไงหนูบอกว่าเขาต้องไปร้านนวดแน่ๆเลยเนี่ยเดี๋ยวถ้าเลี้ยวซอยหน้าใช่ก็คือใช่เลยเนี่ย
ร้านนวด
เอ้า
นวดอะไรเนี่ย นวด
นวดแผนไทยไงมาเมืองไทยเขาก็ต้องนวดไง
อ๋อ
เฮ้ยพี่ไฟแดงพี่ต้องปิดให้ทันนะถ้าเกิดพี่หลุดไฟแดงไม่ทันเลยเนี่ยมันหลุดเลยนะเหยียบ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  อ๋อ ขอบคุณค่ะ
โอ้ยไฟแดง
เนี่ยจะถึงซอยหน้าละถ้าเกิดเลี้ยวว่าใช่เลยพี่เดี๋ยวหนูลงแล้วโอเคป่ะ
ปวดแขนมากเลยเนี่ยเก่ง
โอ๊ย
ตามมัน
คือแบบเมื่อกี้ตอนออกจากโรงแรมมาพี่คือหนูถ่ายรูปเขาลงมาโบกมือหน้ารถอ่ะเนี่ยดูดิ
คนไทยก็มีให้ปลื้มเนาะไปปลื้มเกาหลี
เขานานๆทีมาเมืองไทยอ่ะ
เงินก็ออกรั่วนอกประเทศหมดเบื่อจริงๆเลยคนไทยไม่รักคนไทยกันเองเนี่ย
นั่นไง ใช่ด้วย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เมื่อไหร่ มันจะถึงไฟแดงเมื่อไหร่มันจะถึงเนี่ยปวดแขนแล้วเนี่ยขาก็เมื่อย
พี่เพิ่งบ่นได้ไหมอีกนิดนึงจะถึงแล้วอ่ะ เลี้ยวแล้วนะเลี้ยวแล้วเลี้ยวเข้าเลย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 
พี่ก็รู้สึกว่าน้องก็ตื่นเต้นเหมือนกันแล้วเนี่ย
ตื่นเต้นดิพี่เดี๋ยวไม่ทัน
ตัวก็เก่งเหมือนพี่เหมือนกันแล้วเนี่ย มือ
โอ้ยขอโทษพี่
บอกว่าอย่าไกล พี่ว่าเขาเริ่มช้าแล้วนะ
ใช่เขากำลังจะจอดไง
ใกล้แล้วใกล้ถึงแล้ว
นั่นไงรถหยุดแล้วขอพี่แป๊บนึง อ่ะไม่ต้องทอนไม่ต้องทอน ขอบคุณพี่
ถือว่าโอเค
ตัวเองสุดพลัง
เบลวันนี้เบลนั่งดูแล้วกันเนาะหรือออกไปไหว
รองเท้ามันลื่นอ่ะ
ไหม จะนั่งดูไหม
นั่งก็ดีค่ะ error นิดนึง
นั่งดีกว่าเนาะ โอเคอ่ะเชื่อไม่เชื่อ
เชื่อ Hongyok มากอะเหมือนแบบชีวิตจริงมาก
เรื่องจริง
เรื่องจริงเลย
ตัวจริงเลย
เรื่องจริงมาก
เรื่องจริงมาเลย
ชอบตรงแบบมีเหมือน
Hongyok เมารถเปล่า เมารถไหม
จริงๆเป็นรถแท็กซี่ที่มีความโลกในการสุด ทั้งคนขับและคนนั่ง พลังงานเต็มเปี่ยมมาก พี่บีมเปิดตัวมาไม่ค่อยดีเนาะเหมือนแบบเหมือนเดิมแบบพอตั้งใจมากเกินไปมันจะดูไม่จริงแต่พอกลางๆไอ้แบบ พอเริ่มฟังจริงๆเราเริ่ม improvise ตามอันนั้นนะโอเคโอเคขึ้นมาก พยายามแต่นี้เห็นความพยายามของทั้งสองคนที่จะให้มันไปด้วยกันรอดโอเค
ตายตอนจบ
ชอบ Hongyok
หงหยกมีเบอร์เฮลแลนด์ด้วย
เคยตามแล้วเป็นอย่างนี้จริงๆไงแท็กซี่ก็จะงงว่าแบบเอาให้พี่ไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
เขาใช้ชีวิตจริง ใช้ชีวิตจริง
เออตามอ่ะ
โอเคอ่ะตรงมา
ค่ะ
ผู้ถัดไป
ไม่น่าลื่น